ลองจินตนาการดูสิครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าข้อความจากยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะถูกส่งมาถึงโลกเรา แต่ไม่ใช่คลื่นวิทยุนะครับ แต่เป็นพัสดุจริง ๆ ที่จับต้องได้เลย แล้วข้างในก็คือสูตรลับที่อาจจะเป็นจุดกำเนิดของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ นี่คือคำพูดที่สะท้อนความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เร่งรีบสุดๆ ของหัวหน้านักวิจัยภารกิจ OSIRIS-REx เลยครับ ในช่วงเวลาที่ตัวอย่างดาวเคราะห์น้อยอันบริสุทธิ์ กลับมาถึงโลกในปี สองพันยี่สิบสาม มันคือวินาทีประวัติศาสตร์ที่มนุษย์เราได้สัมผัสกับอดีตของจักรวาลแบบจริง ๆ จัง ๆ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่การส่งมอบสุดพิเศษนี้กันเลย เราจะไปย้อนรอยการเดินทางที่แบบไม่น่าเชื่อ และความสำเร็จของภารกิจที่ชื่อว่า OSIRIS-REx ภารกิจที่นำเอาดวงดาวมาส่งถึงมือเราเลยทีเดียว ดูการเดินทางที่ยาวนานนี้สิครับ โอ้โห ภารกิจนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ ใช้เวลาต้อง สอง ปี แค่เพื่อจะเดินทางไปให้ถึงดาวเคราะห์น้อย Bennu จากนั้นก็ใช้เวลาอีก สอง ปีในการสำรวจแล้วก็เก็บตัวอย่าง แล้วก็อีกเกือบ สาม ปีเพื่อเดินทางกลับมายังโลก คือมันเป็นภารกิจที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความแม่นยำสูงมากๆเลยครับ และแล้ววินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ แคปซูลที่บรรจุสมบัติล้ำค่าจากอวกาศ ที่เดินทางมาไกลกว่า สองร้อย ล้านไมล์ ได้ร่อนลงด้วยร่มชูชีพสู่ใจกลางทะเลทรายยูทาห์อย่างปลอดภัย ทุกอย่างต้องเป๊ะมากๆ เพราะในนั้นน่ะคือชิ้นส่วนจากอดีตกาลที่อาจจะไขความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเราได้เลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญ ในกล่องของขวัญจากอวกาศชิ้นเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ ในส่วนนี้เราจะมาเปิดดูสูตรลับแห่งชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกันครับ ใช่แล้วครับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เจอเนี่ย มันไม่ใช่แค่เศษหินธรรมดาธรรมดา แต่มันคือส่วนประกอบพื้นฐานทางเคมีของสิ่งมีชีวิต หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือ ส่วนผสมที่จำเป็นในการสร้างชีวิตขึ้นมานั่นเอง หนึ่งในส่วนผสมที่ว่าก็คือกรดอะมิโนครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะครับ มันก็เหมือนกับตัวต่อเลโก้เลย เป็นตัวต่อพื้นฐานที่เอาไว้สร้างโปรตีน ซึ่งโปรตีนก็คือสิ่งที่สร้างเซลล์ แล้วก็ขับเคลื่อนปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก แล้วในตัวอย่างจาก Bennu เจอกรดอะมิโนเยอะแค่ไหน คำตอบคือ น่าทึ่งมากครับ นักวิทยาศาสตร์เจอถึง สิบสี่ ชนิด จากทั้งหมด ยี่สิบ ชนิดที่สิ่งมีชีวิตบนโลกใช้สร้างโปรตีนเลยนะครับ นี่คือการยืนยันครั้งสำคัญเลยว่า วัตถุดิบพวกนี้มันมีอยู่จริงนอกโลกของเรา แต่มันมีที่พีคกว่านั้นอีกครับ นั่นก็คือ Nucleobase คือถ้ากรดอะมิโนเป็นเลโก้ใช่ไหมครับ เจ้านี่ก็เปรียบเหมือนตัวอักษรที่ใช้เขียนคู่มือหรือพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมใน DNA และ RNA ของเราเลยล่ะครับ และสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ช็อกไปเลยก็คือ เขาเจอมันครบครับ ครบทั้ง ห้า ชนิดที่สิ่งมีชีวิตบนโลกใช้ นี่เป็นการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์เลยนะ ที่บอกเราว่าตัวอักษรพื้นฐานของรหัสพันธุกรรมทั้งหมด ถูกสร้างขึ้นในอวกาศ และพร้อมที่จะถูกส่งมายังดาวเคราะห์ต่างๆ ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น ในตัวอย่างเนี่ยยังเจอแอมโมเนียในปริมาณที่แบบสูงเป็นพิเศษอีกด้วย ซึ่งแอมโมเนียก็เหมือนเป็นสารตั้งต้นสำคัญที่ทำให้ตัวต่อเลโก้และตัวอักษรของเราก่อตัวขึ้นมาได้ พูดง่ายๆก็คือเราเจอหลักฐานว่าโรงงานเคมีในอวกาศแห่งนี้ มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ โอเค คำถามต่อมาก็คือ แล้วส่วนผสมสุดมหัศจรรย์พวกนี้มันถูกสร้างขึ้นที่ไหน แล้วก็สร้างได้ยังไง ส่วนนี้จะพาเราย้อนอดีตไปสู่โลกใบหนึ่งที่เคยสาบสูญไป โลกที่เคยมีน้ำอยู่บนดาวเคราะห์น้อยครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ ที่เราเจอส่วนผสมของชีวิตจากอวกาศ เรื่องราวมันเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลย ตอนที่อุกกาบาตเมอร์ชิสันตกลงมาบนโลก แต่ความพิเศษของ Bennu คือ ตัวอย่างของมันเนี่ยบริสุทธิ์มากๆ เพราะไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศโลกเลยแม้แต่นิดเดียว และสภาพแวดล้อมแบบไหนกันล่ะ ที่สร้างโมเลกุลพวกนี้ขึ้นมาได้ กุญแจสำคัญก็คือกระบวนการที่เรียกว่า การแปลสภาพโดยน้ำ หรือพูดง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของหิน ที่เกิดจากการทำปฏิกิริยากับน้ำในสถานะของเหลว และนี่คือจุดที่พีคที่สุดเลยครับ ผลวิเคราะห์มันฟ้องว่า ดาวเคราะห์น้อยแม่ของ Bennu ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำเค็มที่เป็นของเหลวอยู่ข้างใน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด น้ำเค็ม ลองนึกภาพตามสิครับ มันเหมือนเป็นซุปเคมีกลางอวกาศ เป็นห้องทดลองธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับการสร้างโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนเมื่อหลายพันล้านปีก่อน เอาล่ะ ตอนนี้เรามีทั้งส่วนผสม และเรารู้แล้วว่ามันถูกสร้างขึ้นในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำนอกโลก จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็คือ แล้วมันมาถึงโลกของเราได้ยังไง ส่วนสุดท้ายนี้จะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ ทั้งหมดนี้นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่เรียกว่าระบบการจัดส่งแห่งจักรวาลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หนึ่ง. ส่วนผสมของชีวิตก่อตัวขึ้นในดาวเคราะห์น้อยที่เต็มไปด้วยน้ำ สอง. ดาวเคราะห์น้อยก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ส่งสาร เดินทางผ่านระบบสุริยะ สาม. มันพุ่งชนโลกของเราในยุคแรกเริ่ม พร้อมกับส่งมอบวัตถุดิบอินทรีย์ทั้งหมดมาให้ และ สี่. วัตถุดิบเหล่านั้นก็อาจกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จุดประกายให้เกิดชีวิตขึ้นบนโลกนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์นี้ก็คือ การค้นพบจาก Bennu ได้มอบหลักฐานที่หนักแน่นที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาเลย เพื่อสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าชีวิตบนโลกอาจเริ่มต้นขึ้น ด้วยวัตถุดิบที่ถูกส่งมาจากอวกาศโดยดาวเคราะห์น้อยนี่แหละครับ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะตัวอย่างจาก Bennu เนี่ยอีกตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย เพื่อรอให้นักวิทยาศาสตร์ในอนาคต ที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำกว่านี้ มาช่วยกันวิเคราะห์และค้นพบความลับใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในวันนี้ และการค้นพบครั้งนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ถ้าส่วนผสมของสิ่งมีชีวิต มันมีอยู่ทั่วไปในระบบสุริยะของเราจริง ๆ นั่นก็แสดงว่าดาวเคราะห์น้อยแบบ Bennu ได้โปรยเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และที่อื่นล่ะครับ มันอาจจะไปหยั่งรากเติบโตที่ไหนได้อีกบ้าง นั่นคือคำถามที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับตำแหน่งแห่งที่ของชีวิตในจักรวาลนี้ ไปตลอดกาลเลยก็ได้